สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เสาร์วันจันทร์พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านดอนทอยพี่น้อง อำเภอ อากาศจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัว ราคาควายพี่น้อง ว่ามันเป็นยังไงคู่มือนี้สถานการณ์ยังไงพี่น้องโรคระบาดเด้อพี่น้องเด้อ โรคระบาด ทางประเทศลาวคน โรคระบาดอย่างรุนแรงเลยพี่น้องระมัดระวังเลยผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ จะเผา เอาโรคมาใส่คอกเจ้าของเลยพี่น้องช่วงนี้ อันโรคเขามาหาเจ้าของโอ้ยเป็นเวรเลยพี่น้อง ให้ระมัดระวังนำกันเด้อพี่น้องเด้อซอยกันดูแล พ่อค้าคือกัน อันเป็นอัน งัวควายมีโรคยาเข้ามาในตลาดเด้ มันเอามาแพร่เชื้อให้พี่น้องเขาได้พี่น้อง มันโรคเข้ามาแล้วโอ้ยราคาแห่งตกต่ำแห่งแย่กว่าเก่าได้บัดนี้มาพี่น้องมา เข้าซ่องเลยละมื้อนี้
เนี่ยเด้อ
โอ้เจ็ดวันอันตราย
ครับ
งัวก็จะพาซื้อไปที่ส่ง
โอ้ขายก็ขายบ่ได้แล้ว
โอ้เจ็ดวันอันตรายเพิ่นว่า
ครับอยู่เว้นซะก่อนครับ
ช่วง ไปในอันสงส่งสงกรานต์หยุดซะก่อนเนาะ
ครับหยุดซะก่อนมึงง่วงขายก็บ่ได้ไปซื้อได้ครับอย่ามาเลี้ยงอะไร
อืม ต้อง ต้องไปเขาเว้นเขากำเขาเนาะ มื้อนี้งัวก็หลายอยู่เด้พี่น้องงัวเลี้ยงหลายอยู่เด้ ตัวนี้เพิ่นซื้อกันเช้าเช้าเช้าไปพี่น้อง
ทางเขียดนี่ละ โอ้เขาเรียกเขาลาด บ่จักสิบปลายแล้วอ่ะสอนสอน สอนสอน แม่แดงก็เจ้าถามสอน
จะในหอย
แม่แดงแม่แดงลุงเสแดงเราถาม
ที่สงครามพี่น้อง ใช่ได้ลูกมัน
สีแดงบ่มีลูกครับอยู่ในห้อง
ลูกในท้องบ่
สามเดือนแล้วครับ
ประกันมันบ่นี่
ประกัน
ประกันในท้อง
เออประกัน
สูงเท่าไรแล้วความสูง
ความสูงผมก็ไม่แหกเลยครับประมาณร้อย
บ่ได้แทกนะร้อยสามสิบอยู่แล้วเนาะ
ร้อยสามนี่แหละครับ
ได้ลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวเล็ก
ลูกแรก ราคาเศร้าหรืออะไรก็
บอบนฮอดเช้าครับสิบแปดห้าร้อย
โอ้สิบแปดบ่ฮอดเศร้า
ส่งได้ร้อยกิโล
ส่งร้อยโลเนาะฟรี
ร้อยร้อยโลส่งฟรี
ส่งฟรีร้อยโล สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยครับ
ประกันท้องสามเดือนแล้ว
การห้องสามเดือน
เพิ่นว่าประกันท้องได้สามเดือนแล้วพี่น้อง เป็นนั่น งัวแต่ว่าลูกผ่านลูกแล้วเนาะ
ครับครับ
ผ่านลูก ราคาต่อรองได้สิบแปดห้าร้อยส่ง
ครับส่ง
ส่งร้อยโลเห็นบ่
เออร้อยโล
ร้อยโลเนาะเบอร์
ส่งฟรีร้อยโลดิ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หนึ่งเจ็ดสามสาม
หนึ่งเจ็ดสามสามพี่น้องผู้ใดต้องการเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อรองน้ำเพิ่นเอาพี่น้องสอบถามต่อรองเบิ่งโลด
กี่ไร
พี่น้องสายหูหูยาวหูกายปาก
บ่กินแต่หู
ของแท้บ่นี่ฮะ
แต่บ่แท้มันบ่เกี่ยว
เนาะมันต้องเกี่ยวเนาะยังแท้เนาะ อื ตัวแม่ยังดีตัวละ เป็นบาซิน ขายแล้วบ่หัวหน้า
มันขึ้นอยู่แล้วครับท่านเลย
โอ้เป็นเป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับเป็นสัตว์แล้ว
เพิ่นเคยได้ลูกจักตัวเหรอ
มัน มันมันเคยได้ลูกตัวนึงแล้วครับ
โอ้ เคยได้ลูกหนึงแล้วเนาะ
เคยได้ลูกนึงแล้ว
เออนั่นเขาวนให้เก้าพัน
สูงความสูงสูงเท่าไหร่
ยกมันก็สูงร้อย สี่สิบปลายพุ่นมา
ร้อยสี่เนาะ
ครับร้อยสี่
แต่เดี๋ยวนี้ท้องว่าง
ท้องว่าง
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นกำลังเป็นสัตว์พี่น้อง
ท้องมันครับขึ้นอยู่
อืม ตำนี้บ่มีเนาะ
ครับตรงนี้ผมมีจักอย่าง
ราคาเท่าไหร่ห้องไว้
ผมห้องสามสิบห้าหนึ่งต่อได้
โอ้สามหมื่นห้าเนาะราคาราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
มาจากตัวเหรอ
ผมเอามาสี่ตัว
เดี๋ยวตัวเดียวนี่
เรือเรือทองตัวหนึ่งผมขาย
โอ้ ราคานี่ต่อได้เนาะ
ตัวได้ตัวได้
อันนี้ยักบาทละตัวนี้ฟังนี่
ตัวนี้อยากได้สิบเอ็ดห้าร้อยได้ของให้สิบเอ็ด
โอ้ <laughs> ค่ากันอยู่ห้าร้อยเนาะ
ค่าอยู่ห้าร้อยตัวนี้
ของห้อยยังไงนะ
น้อยแม่นครับ
ห้อยแม่นเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
สามสามหนึ่งศูนย์ครับ
สามสามหนึ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ได้งัวไปเลี้ยงโทรมาเลยพี่น้องไฟใหม่ทงอึดยา ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวแรกครับ
นี่พี่น้องลูกเพิ่นลูกแรกลูกแม่ยังดี
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พี่น้อง เป็นงัวลูกแรกแต่ว่าเพิ่นว่ามันไฟใหม่ทงมันหลุด อึดหยาจังหน่อย ถ้าได้เลยแม่ลูกนี่ราคา
สิบห้าครับ
หมื่นห้าพันเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่านี่พูดลูกมัน เพิ่นว่าราคาหมื่นห้ากับลูกแม่ลูก ราคาต่อรองได้พร้อมส่งเนาะ
พร้อมส่งครับ
ส่งร้อยโลบ่หรือทักโล
ร้อยโลครับ
ร้อยโลเนาะ
จังหวัดจังหวัด
เบอร์ติดต่อครับเบอร์
แม่นอยู่บ่แม่ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ศูนย์เก้าแปดสาม
ศูนย์เก้าแปดสามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง ราคาหมื่นหาเพิ่นว่านี่แม่ลูก ต่อรองได้อีกพี่น้อง
โอ้มันบ่คือหมูนะมันบ่ลงกันได้แบบเลี้ยง
ว่าเถิกหน่อยจักบาทละซ้ำ
สี่พันครับ
สี่พันพี่น้องแต่ว่าหนามันขาว ราคาสี่พัน
ว่าข่อยซื้อหา
มัน รอดบ่ซ้ำรอดแล้วเนาะใหญ่เนาะ มันหันจากจอยมันต้องใส่หัวอาหาร
จอยก็นี่ก็มี
ยังได้ยังยังยังได้ยืนบ่ นี่พี่น้องของของหอยดำไหมเนาะ โอ้ของคุณบ่
ครับ กำลังคุ้มเอาน้ำพุ่น
โอ้เพิ่นห้อง
บ่ปันนี่
บ่มาจากตัวเราหัวหน้าบ่เนี่ย
มาสี่ตัวครับ
โอ้ งัวเถือก
ขายดีแล้วอันนี้แบ่งเนี่ยก็รอดสามพันมาไป
เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นได้สี่พันว่าซั่น งัวเถือกหน่อย แม่นางหน่อยพี่น้องใส่แม่เพิ่น
แม่มันไปน้องผู้บ่าว
แม่แลนผู้เบาแล้วเหลือแต่ลูกลูกตัวแม่ เป็นงัวไทยเนาะ
งัวไทยครับ
เท่าใดราคาเพิ่นนี่
เจ็ดพัน
โอ้เจ็ดพันพี่น้องมาจักตัวมื้อนี่
มาสาม
ขายเบิดละ
ขายตัวหนึ่งยังสอง
ยังที่ตัวหนึ่ง
นี่เลยตัวใหญ่
ตัวนี้เจ็ดพันพี่น้องเป็นเป็นงัวไทยแม่นางตัวแม่ ราคาเจ็ดพันนี่อีกแม่หนึ่งเนาะ แม่นี่สมเราไปนี่
ยังหวานสม
ท้องว่างเคยได้ลูกมาดีเนาะ
ไม่ได้ลูกหนึ่ง
ผ่านลูกหนึ่งแล้วพี่น้องสูงร้อยสี่บ่ร้อยสามฮะ
ว่าท้ายร้อยห้า
โอ้ว่าท้ายร้อยหาหุ่นตินี่พี่น้องเพิ่นว่าร้อยหาหุ่นติบัดถ่ายมัน ท้องว่าง ราคาสองหมื่นเอ็ด นี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคาเศร้าเอ็ด ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ท้องว่างเด้ สองหมื่นเอ็ด ราคาต่อรองได้ห้อยยังก็ซื้อลืมห้อยต้อยเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าศูนย์สามสาม
เก้าศูนย์สามสามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ หูยาวสายหูผู้ใดถามหาสายหูอยู่ นี่แต่ว่าสายหูมีไหมมีไหมนี่พี่น้องเห็นแล้วสายหูหูเท่เลยของเท่เนาะ อืมสูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น ร้อยหกสิบ สมแล้วไปนี่
สมแล้วครับประกันท้อง
โอ้สมประกันท้อง ได้ลูกจักตัวเหรอ
ตัวเดียวครับ
ลูกเพิ่งได้เพิ่งได้ลูกแรกเนาะ
ครับ
สมได้จักเดือนแล้วนี่
สมหนึ่งธันวา
หนึ่งท่านว่าพี่น้อง สายหูกระทบหรือบาสิ้นแท้
ได้ครับ
เป็นหูกระทบหรือหูบาสิ้นเลย เนาะโอ้พี่น้องราคาเปิดเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้อง
ตัดตำหนิ
ตำหนิบ่มีประกันประคองกับประกันพร้อมเนาะ ราคานี่ราคานี่ต่อรองได้สามสิบ
เจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยมาจากตัวละมั้งนี่
สี่ห้าตัว
ขายเบิดละ
เหลือสองตัว
เหลือสองตัวนี้เนาะ อันนี้สามสิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้องสายหู อันนี้เด้แม่นี่ม่านบ่แม่นี่
นี่แม่สาวครับฟันน้ำนม
โอ้สาวฟันน้ำนมยังผสม
แม่ครับ
สูงร้อยสามเนาะ
แม่ครับร้อยสามบวก
ร้อยสามบวกบวกราคา
ราคา สองห้าร้อย
สองพันเศร้าสองเนาะ ยี่สิบสองห้าร้อยราคาต่อรองพี่น้องของห้อยน้อยเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อครับเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เก้าสามสองแปด
เก้าสามสองแปดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงละโทรเข้ามาพี่น้อง สายหูคุณพี่น้องยืนอยู่คุณใหญ่ๆนะ ราคาต่อรองเอาพี่น้อง เพิ่นว่า งัวราคาถูกกว่าซั่น ว่าแม่ มันมีลูกว่าละตามันม่านละไปล่ะ
เขาว่ามันท้องแล้ว
โอ้เขาว่าเนาะ เขาว่าจะได้บั่นเขาว่าท้องหรือบ่ท้องว่าน้ำเขาว่าน้ำเขา <laughs> เขาว่ามันท้องเขาก็ว่าน้ำเขาแล้วว่า เออเขาว่าเนาะเขาพาว่าให้ให้บอกเขาพาว่า พอไม่ได้กินเงินเดือนอะไรไปนี่
โอ้ย
โอ้ <laughs> ได้หลายปีแล้วเนาะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดห้าร้อยนี่พี่น้อง เพิ่นว่าเขาว่ามันท้องแล้วว่าสันเพิ่นก็ว่าน้ำเขาแล้วล่ะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าหมื่นเอ็ดห้าร้อยว่าสัน โอ้นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคาถูกราคานี่ต่อได้เนาะแต่ น้อยเนาะ ของพ่อหยังล่ะเฮ้อ ของพ่อหยังล่ะ
พอไทย
พอไทยเนาะ สิบเอ็ดห้าร้อยเพิ่นว่า เพิ่นว่าเขาว่ามันท้องว่าสันมีเบอร์บ่ล่ะตา ตาเบอร์โทรเขาเบอร์
บ่มีเบอร์
บ่มีเบอร์มาถามหาโลดเนาะพ่อใหญ่ยังเฮ้อ
พ่อใหญ่ไทย
พ่อใหญ่ไทยพี่น้องเพิ่นว่าเบอร์บ่ได้เอามานำมาหันบ่มีเบอร์ เพิ่นบ่มีเบอร์โทรถามหาโลดพี่น้อง พ่อใหญ่ไทยบ้านพ่อดกคุณบ่ แม่สาวนี่บ่ โอ้แม่ห้างพี่น้อง สูงร้อยสี่เนาะ ร้อยสี่ เพิ่นว่าขึ้นอยู่เด้อพี่น้องอาทิตย์ก่อนนั่น แต่ว่าเพิ่นหันพาได้สม โอ้สูงเท่าไหร่ความสูงร้อยสี่กว่าเนาะ โอ้เป็นแม่สาวอยู่
แม่ห้างลูกหนึ่ง
โอ้แม่ห้างลูกหนึ่งเป็นแม่บอกได้เนาะ
ครับแค่สี่เล่ม
เนาะพี่น้องแถวสี่ขุนก็ได้เนาะ
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ท้องมันเพราะว่าท้องมันว่างช่วงขุนได้ เอาไปสมเฮ็ดแม่บอกก็ได้ ราคาเท่าไหร่
สามหมื่นสองพันครับ
โอ้สามหมื่นสองพันราคาห้องไว้เนาะ
ครับผม
ราคาห้องราคาต่อรองได้พี่น้อง มาจากตัวละมั้ง
สัตว์สี่ตัวขายแล้วสอง
ขายเบิดเหรอ
ครับ
ใช้อีกมือหนึ่ง
ตัวขาวน้อย
โอ้ตัวขาวนี่ก็แม่นเนาะ นี่พี่น้อง
ราคาหมื่น
ราคาหมื่นเดียวตัวนี้เนาะ โอ้พี่น้อง เป็นแม่นางแม่สาวหน่อย นี่ราคาหมื่นหนึ่ง นี่แหละพี่น้องสีขาว เก็บไหลราคาหมื่นราคาต่อได้เนาะ
ครับผม
ของห้อยหน่อยพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
สองแปดสี่สาม
สองแปดสี่สามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงเลยพี่น้อง เอาโทรมาสอบถามเอาพี่น้อง แม่สาว งัวสีแดง เพิ่นว่าสิบสี่ห้าร้อยราคาห้องไว้ นี่พี่น้อง เพิ่นยังต่อรองกันอยู่
โอ้ยตลอดก็ต้องงัวจ้อยนะมางัวจ้อยงัวจ้อยนะ
สิบสี่ห้าร้อยเพิ่นว่า เพิ่นคุยราคากันอยู่พี่น้อง
สิบสามห้าร้อยลุงเอ้ยอยากขาย
ฮะ
แม่นี่
แม่แดงนี่บ่
ครับ
สิบสามห้าร้อยก็ขาย
ครับอยากขายเดือนนี่สิบสามห้าร้อย
โอ้ ราคาในตลาดนี่เนาะ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหกเก้าเก้า
หกหกเก้าเก้า
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่งนี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคาในตลาดนี่สิบสามห้าร้อยก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
เก้าพันห้าผมขายให้เลย
บางก็หัวอยู่เสือบางคนแหละบางบางพวกกูบางบอนบางเสือกก็แก้ไปหมด
มึงมึงเคยไปอยู่บ่
อ่า
โอ้ยบ่เคยดอก
ก็ช่วยไปอย่างนี้อย่าหา
ไปรอดเดียวนี่ขั้นไปฮอด
เออ ยังจะเขา
งัวงัวงัวโค้งพี่น้องโค้งกระดูก เพิ่นต่อรองราคากันอยู่เก้าพันห้าเพิ่นว่าขายให้โลด
ไว้มันก็ถือแล้วยังสดๆอยู่
งัวมัน
คนกระเทา
งัว
ได้คนแก่แล้ว
เนาะ คนก็แก่วัวก็แก่พี่น้อง งัวมันอืดหยานานี่มันมันมันไฟไหม้ทง
เดินมาโจมเกี่ยวกูนะห่วย
อันนี้ฟังนี่สองแม่ลูก
ลูกกับลูก
หมื่นห้าพัน ลูกแม่ย่างดีเนาะ
แม่ครับ
เท่าไหร่ก่อนราคาเพิ่นหมื่นห้าอันแม่นั่นเดี๋ยวบัดนี่
แม่นี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกับหมื่นพันห้าร้อย แม่ลูกตัวนี้พี่น้องตัวนั้นบ่มีลูก ราคานี่รอต่อรอง
ตัวนี้ก็ สองหมื่นไปปลาย
เนาะสามตัวเพิ่นว่าสองหมื่นกว่า ราคาสิต่อได้อีกอยู่ ต่อได้เนาะ
หมื่นห้าพันนี่ก็รุดให้อยู่
หมื่นห้าพันนี่ก็ลดให้พี่น้องอันนั้นหมื่นกว่าก็ลดให้อีกอยู่
หมื่นสี่พันห้าขายหมองขายมาเลยครับ
นี่พี่น้อง
ลูกอันนี้ลูกแม่
เพิ่นว่าหมื่นสี่พันห้า
แม่มันกำลังเปลี่ยนให้
เพิ่นว่าเป็นงัวลูกแรกว่าซั่น
แม่มันกำลังเปลี่ยนฟัน
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้องของพ่อยังเนาะ
พ่อวิรัต
พ่อวิรัตเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
เก้าสองเจ็ดสี่
เก้าสองเจ็ดสี่พ่อวิรัตเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดอนถ้อยพี่น้องผู้ใดสนใจ
หนึ่งพันห้า
นี่พี่น้องโทรเข้ามาเลยพี่น้องเด้อ
พันห้าร้อยตัวนี้
จักบาทละตาราคาเพิ่นน่ะ ซื้อมาจักบาทละ สามพันห้า
ห้าพันห้า
โอ้ห้าพันห้านี่พี่น้อง
คือแล้วก็ที่ไว้ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้าเพิ่นว่าเทิกหน่อย เทิกหน่อยเทิกหน่อยพี่น้อง เพิ่นซื้อกันละพี่น้อง หัวจอย เก้าพันหาเพิ่นว่า เงินบ่
จอยเหี่ยวเหี่ยวตู้จอย เดี๋ยวจะพาไปกินลิง
ตู้จอย
เออ พาผมไปกินลิงที่ในตู้ดิ
โอ้กินลิง
ไว้ผู้หอบวะ
คนกินลิงเก่งบ่
ว้ายต้มผมว่ามือโรคจอสิ
โอ้
ใกล้เกี่ยว มีแล้วของแท้
ตู้ เออ
ลูกว่าสั่น
ปีหนึ่งสองหมื่น
โอ้เงินเส้นปีหนึ่งสองหมื่นว่าซั่น
ว้าย
มือห้าร้อยมือห้าพัน
โอ้ย
บ้าอยู่
ของจอยของจอย ยกหน่อยพี่น้องเพิ่นว่าหกพันว่าซั่น ซื้อขายกันอยู่ตลาดนี่แหละเพิ่นว่าจะไปเฮ็ด ใส่สงกรานต์ว่าซั่นพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินแลงว่าซั่นพี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทย ไปร่วมญาติเพิ่นก็เสียวนี่ล่ะเฮ็ดแลงเฮ็ดกินแลงพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ราคางัวมันถูก ช่วงสงกรานต์ผู้ใดยัง มีลูกหลานมาทั้งกรุงเทพก็ยังบ่มีกับข้าวกับน้ำก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อทั้งตลาดดอนทอยเนี่ย ซื้อตัวละห้าพันไปเฮ็ดกินแลงพี่น้อง พี่น้องมาแต่หาเงินหาทองทั้งกรุงเทพกรุงไทย เอาไป เฮ็ดกินแลงร่วมญาติกันพี่น้อง